นาบิลอะต้องอย่าไป เอาไว้อย่าไปยุ่งวงในกับเคียมรันให้เยอะอยู่วงนอกไว้เก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้มวนไปวนไป
ใช้ลูกยาวใช่ไหม
ใช่ใช้ลูกยาวครับ คือเอามวลบวกมวลสู้ไม่ได้ครับ เคียมรันหนากว่า
เคียมรันมันเดินไปเรื่อยอ่ะมันเดินแล้วแล้วเหมือนเหมือนจะไม่เข้าแล้วอยู่ๆมันก็โผล่เข้าไปเข้าไปแล้วลวนรัวหมัดปัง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 แล้วก็ออกแล้วก็เดิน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 อีก
นั่นคือสไตล์คิกบ็อกซิ่งเลยครับ footwork เข้าฉาบฉวยออก footwork เข้าฉาบฉวยออก
นั่นแหละปัญหาคือคือไม่รู้ว่ามันจะเข้า เข้ามาเสร็จแล้วมันรัวหมัดนะไม่ได้เข้าเฉยๆนะเคียมรันอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ นั่นในที่ผมมองว่าเคียมรันจะน็อกได้
นาบิลต้านลูกนี้ได้ไหมไอ้ลูกที่น้องโอโดนนะคือพอมันเข้าแล้วมันจะรัวหมัดอ่ะ
ผมว่าต้านยาก เพราะว่า นาบิลเขาสูง เอ่อเคียมรันเขาต่ำกว่า การปะทะในมุมต่ำแล้ว แล้วการกดมวลไปที่บริเวณเอาเหมือนเคียมรันโผล่กลางลำตัว แล้วขึ้นนัวบนคาง ยังไงนาบิลเสียหลัก เพราะว่าถึงมันจะคว้าคอติดผมก็อย่างน้อยโดนไปสองสามหมัดแล้ว